เช้าวันที่ 21 ครับ เราออกเดินทางจากที่พักอุ้มผางจะไปที่อะไรนะ
มูเซอร์
ตลาดมูเซอร์ของเราโยนขึ้นยานแม่แล้ว <laughs> กระเป๋า นี่ไล่เบาเดินทางกันต่อกระตุ้นระบม นี่ครับพวกเราเดินทางออกจากที่พัก ออกจากอุ้มผางเพื่อจะไป ดอยมูเซอร์กันนะครับ นี่สถานีตำรวจอุ้มผาง นี่ครับหมูกรอบร้านนี้เขาว่าเด็ด มันนี่ครับบรรยากาศในหมู่บ้านก็ประมาณนี้ โอ้ แล้วก็ตรงไปซ้ายมือจะมีปั๊มเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายมือนี้ สุนีบริการ1974ครับลงจากอุ้มผางเรียบร้อยนะครับ ก็มาถึงลานกลางเต็นท์จะเต๊าะปางนะครับที่ หลังตลาดมูเซอร์นะครับ ดู นี่ลานกลางเต็นท์ก็ประมาณนี้ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น มี terrace แต่แนะนำให้จองมาก่อนครับนี่ผมโชคดีนะมีพื้นที่ว่างในกลาง มาสี่หลัง
อ๋อสรุปนัดมันนอนที่นี่เหรอเอ็ม
ทางด้านล่างก็จะมี ที่กลางครับมีลานมี terrace อยู่นี่ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนไม่รู้คืนนี้ฝนตกเปล่าตอนเช้าอาจจะไม่หมอก สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ลานกลางเต็นท์อะไรวะ จะสักอย่าง <laughs> นี่เราจะไปน้ำตกมูเซอร์กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเส้นทางไปน้ำตกมูเซอร์เนี่ยครับมันจะเป็นยังไง ทางค่อนข้างชันนะครับแต่เป็นทางปูนทางดี ทางขึ้นลานกลางเต็นท์เนี่ยจะระบาง ลงไป เส้นทางนะครับ เส้นทางชันๆหน่อยเขาบอกมาประมาณ2 โล2 โลทางดี เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็เดินลงไปอีก500 เมตร ทางเดินเป็นปูนคอนกรีต แต่ว่าสวยช่วงนี้น้ำเยอะครับ ประมาณนี้ ชันยาวๆทางแคบๆทางรถสวน ดูวิวข้างหน้าดิ เบรกเบรกเบรก นี่ถึงแล้วครับทางเข้าทางลง สมาชิก ลงกันยาวๆ โอ้โห ชันได้เรื่องงาน ถุงมือล่น มาครับ โอ้โห ทางชัน ตรงนี้เปล่าวะ ใช่ปะ ไม่ใช่ มันคือตรงไหน นี่เรามาจนสุดทางเลย สุดทางก็เป็นทางอะไรเอ่ย <laughs> เป็นทางดินแน่เลยเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย อ่ะอันนี้น้ำตกห้วยกระทิง นี่ครับ เราลงมาก็จะเจอป้ายน้ำตกห้วยกระทิง บ้านส้มป่อยครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดีกว่า <laughs> เพราะมันชันเห็นมีพี่ลงไปแล้วคันหนึ่งแต่ผมบอกว่าเขาบอกว่าชันมาก นี่ ชันไหมชันอยู่แหละ อันตรายก็เลยจอดข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเดินลงไป ชิวๆ500 เมตร เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าน้ำตกนะน้ำตกมูเซอร์นะน้ำตกอะไรกระทิง <laughs> ว่ามันจะสวยหรือเปล่าไปดูกันครับโหชันจริงๆอะแบบลงดิ่งๆเลยดูข้างหลัง <laughs> ชันเอาเรื่องโอ้ยแต่ถ้าเกิดรถแรงๆอะเอามาได้ครับ สบาย เพราะมันมีปูนให้อยู่แล้ว นี่มอไซค์แรงน่าจะลงน่าจะได้แต่ตอนขึ้นน่าจะลื่นอยู่แถวนี้แหละ <laughs> แรงหมดได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับเสียงน้ำตกโอ้เดินกันน่องเปื่อยเลยที่มาเที่ยวทริปนี้ก็ไปกินน้ำตกเนี่ยน้ำตกทีลอซูแล้วนี่น้ำตกมูเซอร์ เดี๋ยวต่อไปน้ำตกเต่าดำ <laughs> ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆดีฟ้าลงมาถึงข้างล่างแล้ว ชันจริงว่ะ เดินขายังตึงเลยนะเป็นแนวเขตป่าชุมชนครับเนี่ยเขียนอยู่เนี่ยถ้าเกิดลงร่องเนี่ยไปรู้เรื่องโอ้ยนี่ครับพ้นจากจุดชันๆมาก็นี่เข้าดง <laughs> รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนเดินมาเนี่ยเห็นไปลุยกันต่อยังไม่ถึงอ่ะนะเสียงรถจ้าน้องยังวิ่งวุ้งวุ้งวุ้ง ลึกเกินเนี่ย500 เมตร500 เมตรแมว500 เมตรแบบชัน ชันทั้งทาง ตอนลงสนุกตอนขึ้นจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> นี่ เดินมาหน่อยทุยเดินมาได้หน่อยหนึ่งนะครับนี่มีดินสไลด์มาด้วย นี่มี จุดแรกลำธาร เสียงตรงนี้ เป็นห้วยลงไปอย่างเงี้ยครับ โอ้โหลอยคนมาลุยเยอะเนี่ย ใส่ลุยเต็มเลย คนมันอยู่คนเดียวจ้าน้อง คนซิ่งคนซิ่งนี่ โอ้โหโคตรชันเลยพี่น้อง
ลงมาลงเอ็มลงมาไม่ได้
รถผมลงได้แต่น่าจะขึ้นไม่ได้อะดิแรงไม่มี นี่เดินมาแล้วครับ
เรามาน้ำตกมูเซอร์หรือเรียกง่ายๆว่าน้ำตก
กระทิงอะไรไม่รู้
ห้วยส้มปล่อย
เนี่ยเขาก็มีหลายๆชั้น หลายๆขั้นหลายๆชั้นหลายๆขั้นลงไปเนี่ย โอ้ น้ำตกลับอีกแล้วอ่ะ คลิปเก่ายังไม่ลงคลิปใหม่มาอีกแล้ว
อะไรนะของเก่า ยังไม่หาย
ไอ้น้ำตกเมืองกาญนี่ผมยังไม่ตัดให้ลงเลย ดูดิบอ่ะ มีแบบกิ่งไม้ขวางด้วย สไวเวอร์มาก
ตกมาสู่แล้วนี่เริ่ม
ฮุบเข้าไป อย่างดิบ น้ำตกมูเซอร์ชุกรู ทางประมาณนี้ดูเอา เป็นน้ำตกที่ซ้อนตัวอยู่ ที่หมู่บ้านมูเซอร์หลังหมู่บ้านมูเซอร์จังหวัดตากครับ ไป เดินกันไปฮึบฮึบ สวยอยู่ สวยไหมไปดู โอ้ ไม่อยากคิดถึง ตอนที่เรา จะเดินกลับ หอบ ดูครับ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  น้ำตกห้วยกระทิงหรือน้ำตกมูเซอร์นะครับเนี่ย มาเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตกใกล้ๆดีกว่าลงไปเล่นน้ำตกหน่อยไหนๆก็มาร้อน ร้อนจัด เข้ามาใกล้ๆน้ำตก เล่นได้ครับเป็นน้ำตกเป็นแอ่งเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก สวยครับ
อยู่ใน
ยังสวยยังสวยบอกเลยตกนี้ โอ้ ฟู ว้าวเป็นไงครับ เราเล่นน้ำตกกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เตรียมตัวไปผจญภัยกับน้องปูด แนะนำถ้าเกิดมานี่มาช่วงกลางวันน่าจะดีกว่าพี่โยนะ
ดีกลางวันอ่ะ
กลางวันแล้วก็เราจะได้เดินทางออกแบบมีเวลาเพราะไม่งั้นมันจะมืดเกินไป
อันนี้ต้องรีบ
นี่4 โมงครึ่งต้องเดินขึ้นอีก
เพราะว่าป่าค่อนข้างทึบ
ใช่500 เมตร เจอกัน500 เมตรของพวกเรา หลังๆมานี่พูดแม่งไม่รู้กี่สิบรอบอะเดินอย่างเดียวเลยคลิปไปครับเดินทางกลับดีฟ่าอย่ารีวิวปลดอวน500 เมตรท้อแท้จ้าพาลุย
ครับน้ำตกห้วยกระทิง บ้านส้มปล่อย จังหวัด
ตราดเนี่ยดูดิถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนออกช้ามันก็จะมืดอย่างเงี้ยนี่แค่4 โมงครึ่งเองนะยังหอบเนี่ยว่าน่าครึ่งทางน่าจะมีตะคริวกินขานะผมใครมีรถก็ขี่รถไปไปแล้วจ้าน้องซิ่งจริงซิ่งน่ารำคาญ <laughs> ดูดูเดี๋ยวคอยดูขึ้นไม่ได้เหรอถ้าเกิดขึ้นไม่ได้เหรอผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าขึ้นได้เปล่า ดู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 เทสก่อนไปลุยอ๋อสบายสบาย ขาตึง
น้ำตกที่ลับ
ดูน้อง น้องสั่น โอ้โห มันตอนลงเนี่ยตอนขึ้นเนี่ยดู อย่าหาทำครับ อย่าหาทำ ผมจะนับ109อย่างผมจะพัก สภาพ
พรุ่งนี้ก็เอาเก่ง
นี่ครับ จะถึงแล้วครับ
หลังจากเล่นน้ำมาแบบสะใจ
ไอ้ที่เห็นนี่ไม่ใช่น้ำนะเหงื่อ นู่น ปิดทริป น้ำตกห้วยกระทิงบ้านส้มป่อย หรือน้ำตกมูเซอร์ จังหวัดตาก เจอนี่ครับ
เดี๋ยวไปค่อยไปเอาภาพ
กำลังพระอาทิตย์กำลังตกนะครับ เดี๋ยว ตอนเช้ามาลุ้นหมอกกันว่าจะเจอกันหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับเป็นบรรยากาศยามค่ำคืน
ที่จอดรถ ที่กางเต็นท์เมื่อกี้
ที่ลานกางเต็นท์นะครับ
รวมกัน
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็ถ้าเป็นอย่างเต็นท์อย่างแบบเนี้ยอย่างวันเนี้ยก็คือตรงเนี้ย
ประมาณนี้เงียบ เงียบชิวๆ
9เต็นท์ใช่ไหมก็ตรงนี้
จริงๆวันนี้ดาวเยอะมากอะแต่มันมีแสงไฟ
คืนนี้พออะไรเงี้ยไม่
ผมเห็นดาวตกด้วยข้างหลังอะ
เบียดมาก ใช่ตรงนี้เมื่อกี้เขาการฉีดก็ไม่เบียดมาก
โคตรแจ่ม
ที่เขาเคยมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
พักเหนื่อย
แล้วคนที่บุกเบิกด้วยตรงนี้
ใช่
เป็นชื่อคน
จะเดาะปางชื่อคนนะครับ
ชื่อคน
เป็นชื่อคนที่ใช้บุกเบิกนา เขาในบริเวณนี้ครับ
บริเวณจะ
แล้วปางก็คือเก้าอี้นะครับเก้าอี้ที่นั่งที่พักเหนื่อยนะครับ
น้องเขาก็จะทำ
โอ้ นี่คือที่มาของจะเดาะปาง
ขออนุญาตนะครับขอฟังประวัติความเป็นมาของน้ำตกห้วยกระทิงนะครับ
น้ำตกห้วยกระทิงเมื่อสมัยก่อนเนาะ น้ำตกห้วยกระทิงที่เขาตั้งชื่อมา
ครับ
เมื่อก่อนเขาบอกว่าตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จักว่าเป็นน้ำตก แต่จะมีกระทิน
อ๋อ
กระทินคือสัตว์ป่าอะไรเงี้ย
ครับ
คือเขาจะอะไรนะปีนขึ้นไปแล้วมันจะตกลงมา ตกลงมาคือก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นน้ำตกห้วยกระทิง
อ๋อเมื่อก่อนเคยมี
มี ใช่กระทิงตกลงมาจากน้ำตก ก็เลยได้ชื่อมาตรงนี้ค่ะ
ถ้าพื้นถิ่นเขาเรียกว่าน้ำตกห้วยกระทิง
มันอะไรนะนักท่องเที่ยวที่เขามาเขาก็จะตั้งชื่อ น้ำตกมูเซอร์เพราะมันเรียกง่ายดีเพราะว่ามันเจอบ้านมูเซอร์เจอตลาดมูเซอร์ แล้วเป็นมูเซอร์แนะนำไปอะไรเงี้ยค่ะ
คืนนี้อากาศเย็นมากครับและที่สำคัญในทริปนี้เราได้เพื่อนใหม่กันมาด้วยมิตรภาพจะบังเกิดก็เมื่อเราเปิดใจคุยกันนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของสมาชิกใหม่ที่เราได้เจอกันนะครับ
ครับน้อง
ผมเปรม น้องเปรมไม่ใช่
เปรมน้องเปรม
น้องเปรม
เปรมครับ
เปรมเปรมเสือดำ
อ๋อเป็นชัย
อุ้ย
อันนี้นะคะ
ออมสินอันนี้ดาวค่ะ
แตงโมค่ะ โยครับ เอ็มครับ
ครับ เดชครับ ก็เป็นบรรยากาศการแนะนำตัวของพวกเรา แล้วก็พูดคุยกันทั้งคืนเลย
บรรยากาศช่วงเช้า เจออะไรไหมครับ เจอหมอกไหมปุ๊บ วันนี้ลมแรง ลมแรง หมอกจะไม่มา หมอกไม่มี <laughs> มีแต่หมอกครึมๆเหมือนหมอกฝน
เช้ามานี่ครับ ก็เจอแล้วเป็นไงครับ ทะเลหมอกของเรานู่น ไปอยู่ซะไกลเลย ลมแรงมากครับ พัดทะเลหมอกไปนู่นหมดเลย เป็น feel แบบว่าเก็บไว้ค่อยมาซ้ำแก้ไขนะครับ หวังว่ารอบหน้าไปจะได้เจอทะเลหมอกนะครับ อันนี้แถม
เตรียมตัวเดินทาง ไปน้ำตกเต่าดำครับ bye bye ทีลอซู เฮ้ย bye bye ทีลอซูเฉย bye bye จะเต๊าะปาง มูเซอตาก โอ้ไปเจอกันที่น้ำตกเต่าดำนะครับครูไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ครับ เขามีครูอยู่ ครูล้างจานอยู่ใช่ปะครูไปแล้วครับ ได้แล้วครับ ครับผม พี่ออนไปแล้วครับสวัสดีครับ ครับ อันนี้รีวิวเส้นทางนะครับ เส้นทางลง ตอนขึ้นเราไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวถ่ายตอนกลับให้นะครับ
สำหรับเส้นทางก็เป็นเส้นทางคอนกรีตยาวๆอย่างเงี้ยเลยครับ แต่เป็นเส้นทางส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทางที่แบบพอดีกับตัวรถเลยครับ รถสวนก็จะลำบากนิดนึง ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ให้สัญญาณเสียงด้วยนะครับ ส่วนเรื่องรถนะครับ ก็สามารถขึ้นมาได้รถทุกชนิดเลยนะครับรถเก๋งก็ขึ้นมาได้นะครับ ที่ลานก็มีรถเก๋งขึ้นมาทางชันครับ แต่ว่าเป็นทางที่ดีอยู่นะครับ
ชันๆเลย เส้นทาง ชันยาวๆประมาณนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆแต่เป็นทางคอนกรีต ก่อนจะไปนี้จะมีดอยอินเลิฟครับ ก่อนที่จะถึงลานกางเต็นท์จะผ่านหลายดอย ให้คุณได้เลือกสรรเส้นทางคอนกรีตยาวๆชันๆ บางช่วงเป็นแบบพอดีตัวรถก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ใช้สัญญาณเสียง ยาวๆระหว่างทางลงก็ถ้าช่วงเช้าก็จะมีชาวบ้านขึ้นไปทำสวนนะทำไรระวังกันด้วยนะจ๊ะ นี่ครับ แล้วก็จะสิ้นสุดทางคอนกรีตตรงนี้ เอ้ย ยังไม่สิ้นสุดดิ <laughs> มีทางดินหน่อยหนึ่ง ก็เข้าโซนหมู่บ้านนะครับ ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้แล้ว ผ่านเข้าช่วงหมู่บ้านนะครับ ก็ขับด้วยความระมัดระวัง <laughs> ปิด <laughs> นี่ขึ้นขวามา ขึ้นมาแล้วออกขวา ซ้ายก็เข้าไปในหมู่บ้านเหมือนกันครับ แล้วตรงขึ้นไปต่อ ก็จะออกตรงนี้ครับ ทางเข้าก็คือเข้าตรงนี้มา แล้วก็วนไปลงตรงนู้น เนี่ยเขาจะมีเขียนอยู่ป้าย ตรงนี้เป็นตลาดมูเซอใหม่นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้กับลานกางเต็นท์จะเต๊าะปางนะครับ แล้วก็เราไปเที่ยวกันที่น้ำตกห้วยกระทิงนะครับ ใครที่ผ่านไปแม่สอดนะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหน ก็สามารถแวะเข้ามานอนตรงโซนนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับอัตราค่าบริการคนละ 150 บาทนะครับ แนะนำนะครับจองไว้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าลานกางเต็นท์กำลังค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยแหละครับ ส่วนเรื่องเครื่องดื่มอาหารถ้าเกิดเราไม่เตรียมก็สามารถแจ้งกับทางพี่ออนนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรเดี๋ยวพี่ออนจัดให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงแค่ตรงนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆ